สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันขาประจำนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีวิธีการดีๆนะครับเกี่ยวกับที่ท่านผู้ชมนะครับหลายบ้านแล้วก็บางบ้านที่ซื้อหลอดไฟโคมไฟตัวนี้มาติดตามทางเดินหรือว่าใช้งานในการส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับก็บางท่านหลายคนนะครับที่ซื้อมานานแล้วนะครับเวลาใช้งานไปนะครับเนี่ยครับ ไฟเขาก็จะอ่อนแบบนี้ครับเนี่ย เวลาอยู่ใช้งานในเวลากลางคืนก็อยู่ได้ไม่นานครับอยู่ไม่ถึงชั่วโมงก็จะดับไปละ นะครับอันนี้ผู้พันก็ใช้งานมานานแล้วครับเนี่ยครับอุปกรณ์ด้านในก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็ส่วนเจ้าแผง ตรงนี้นะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะครับเพราะว่าผู้พันก็มีหลายตัวเลยครับเนี่ยครับเจ้าตัวนี้ก็เริ่มจะสึกไปละเนี่ยจนหลอด ตัวรับสัญญาณก็เริ่มแตกนะครับก็ สำหรับบางท่านนะครับที่ซื้อมาใช้งานแล้วเนี่ย เมื่อเห็นว่ามันถ่านอ่อนนะครับก็อาจจะทิ้งไปนะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเพราะว่า เวลาเราซื้อมาเนี่ยก็ตกอันละ100 กว่าบาทหรืออันละเกือบ100นะครับก็แล้วแต่บางท่านที่ซื้อมาหลายๆที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็มันใช้งานได้ดีเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นไฟที่ ใช้สำหรับส่องทางเดินนะครับถ้าท่านที่นะครับใช้งานอยู่แล้วมันมีปัญหาเรื่องไฟอ่อนอย่าพึ่งทิ้งนะครับมาแก้ไขปัญหาโดยที่ผู้พันจะทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็เผื่อนำไปใช้งานนะครับ ท่านผู้ชมดูด้านหลังนี่นะครับ เขาจะมี น็อตยึดอันนี้ก็แกะไปหลายครั้งแล้วครับเพราะว่า อาจจะ 5-6 เดือนต้อง เปลี่ยน อะไหล่ทีหนึ่งนะครับก็ท่านผู้ชมก็ที่ยังมีอุปกรณ์ไฟแบบนี้อยู่ก็เอามาแก้ไขอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ก็แกะ น็อตด้านหลังที่ยึดอยู่นะครับ เมื่อท่านผู้ชมแกะออกมาแล้วนะครับเนี่ยแผงเขาก็มีอยู่แค่นี้ครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนี่ยดูความใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับ อยากได้อะไรก็เข้าไปอยู่เต็มเลยนะครับเนี่ยครับอุปกรณ์เจ้าตัวที่สำคัญเลยนะครับที่ใช้ในการ ให้พลังงานก็คือเจ้าถ่านตัวนี้ครับ เวลาใช้งานไปนานนะครับเขาก็จะ สึกหรอเสื่อมลงไปตามอายุการใช้งานเพราะเขาเป็นแบตเตอรี่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองหาซื้อเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้มานะครับก็เป็นถ่านก้อนยาวแบบนี้นะครับก็อาจจะหาได้ซื้อได้ที่เว็บไซต์ทั่วไปนะครับเนี่ยครับ ก็สั่งมาแล้วครับเพื่อมาทดแทนของเดิมนะครับ ก็ เป็นถ่านที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็ตก ที่ซื้อมาก็ละ13 บาทในเว็บไซต์นะครับ ก็ท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องแบตอ่อนก็ลองไปหา search หาซื้อดูนะครับ ก็เพียงแค่นี้ครับ ซื้อแบตเจ้านี้มาก็เปลี่ยนใส่ไป ลักษณะเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ ปิด นำไปใช้งานนะครับ ก็ถึงเวลากลางคืนนะครับ มันก็จะทำงานปกติ เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ได้ถึง เช้าเลยครับ เมื่อเราเปลี่ยนถ่านแล้ว นะครับ ส่วนถ่านที่ซื้อมาก็ละ13 บาทนะครับ ก็ท่านผู้ชมลองไปหาซื้อในเว็บไซต์ได้นะครับ เนี่ยเราก็ อย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนถ่านเพียงแค่นี้นะครับ ก็ลองดูครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยครับ ไฟของเขาก็สว่างเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนถ่านนี่อย่างนี้นะครับ ก็สำหรับ สองตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ก็เพียงแค่ เปลี่ยนถ่านเพียงเท่านี้นะครับ เจ้าอุปกรณ์ที่เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราทิ้งไปก็เสียดายนะครับ ซ่อมแซมโดยการเปลี่ยนแบตเตอรี่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ละ13 บาทเองนะครับ หาซื้อได้ตามเว็บไซต์ก็จะทำให้ โคมไฟของเราเนี่ยใช้งานในเวลากลางคืนได้อีกนานเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องผู้พันขาประจำ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ